สวัสดีครับ พี่ๆสนใจในตัวรถ อัลติส นะครับ หนึ่งจุด หก จี ปีใหม่ที่สุดแล้วคือปี สิบเก้า นะครับ ในโฉมนี้นะครับ ราคาดีนะครับ ราคาโดน น่าใช้ด้วยนะครับ ปีใหม่คือดี ข้อดีก็คือยอดจัดได้เยอะนะครับ ยอดจัดเยอะ จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับ ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงเกือบ เก้าแสน เกือบล้านนะครับ วันนี้จัดมาให้แล้วโฉม Minor Change ได้ปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า ตัวนี้ได้โฉมนี้นะครับ ปี สิบเก้า ด้วยบอกเลยว่ายอดจัดเหลือๆล้นๆนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับโฉมหน้าโฉมตาแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้จะบอกว่านะครับ ไฟหน้า multi-reflector ปลายดาบซามูไร ไฟ daytime มีให้ครบไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นฮาโลเจนนะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับ สภาพสวยเดิมกริบๆเลยนะครับ กันชนหน้าเป็นสีดำด้านอย่างดีนะครับ สภาพกริบพร้อมใช้นะครับ สภาพสวยเนียนตาผมบอกเลยครับว่ารถคันนี้นะครับ สีเดิมแน่นอนครับ สีเดิมแท้นะครับ ไม่ได้มีตัดต่อตัวรถ ไม่มีกับสีไม่มีนะครับ รถเนี่ยเล่มจดเป็นสีบรอนซ์เงิน ก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ไม่มีการกลับสีแน่นอนนะครับ เล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ แม็กเนี่ยได้มาเป็นลายกราฟิก ปัดเงาเทาดำ คู่หน้าดิสเบรกรายละเอียดตัวรถสวยๆ สภาพกริบๆแบบนี้ สวยดูดีมีสไตล์โดดเด่นน่าใช้ การกินน้ำมันอยู่แค่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กิโลลิตร เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ใครสนใจ อัลติสสวยๆ สักคันบอกเลยคันนี้สวยตอบโจทย์น่าใช้นะครับ ข้อดีเลยนะครับ คันนี้กระจกนะครับ เป็น สอง ชั้นเก็บเสียงอย่างดีเป็น Acoustic Glass นะครับ และก็จะมีกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อม เป็นโทนเดียวกับตัวรถเลย สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตัวเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ เหลี่ยมสังคมชัดเจนนะครับ ตัวนี้กระจกด้านข้างก็เดิมแท้ ฟิล์ม สี่สิบ ติดมาให้พร้อมครบสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สวยน่าใช้ หูจับเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นโครเมียมนะครับ ประตูเปิดไปดูภายในนะครับ สวยๆเอี่ยมๆใหม่ๆ สภาพกริบๆนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สภาพเดิมเดินคันนี้ผลิตนะครับ เดือนมิถุนาปี สิบเก้า นะครับ รถปีใหม่สภาพดียอดจัดได้ล้นๆแน่นอน คันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพันสามร้อย เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับน็อตเดิมฝาประตูเดิมสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลยเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับเดิมๆคมๆเลยใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับคันนี้ออปชั่นให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับภายในเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจประตูเดิมแท้เม็ดโอเม็ดอาร์คเรียงสวยธรรมชาตินะครับเรียงสวยดำธรรมชาติเลยนะครับ ประตูแถวสองนะครับประตูห้องโดยสารตรงนี้ก็เดิมแท้สีเดิมเท่ากันหมดนะครับ สีเดิมๆสภาพกริบๆนะครับใครสนใจทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ด้านท้ายของเขาตกแต่งนะครับตัวนี้ดีไซน์ออกมาจะเป็นไฟท้ายแบบปลายดาบซามูไร แอล อี ดี Light Guiding สวยๆ เดิมๆ สภาพกริบๆนะครับตัวเครื่อง หนึ่งจุด หก จี นะครับ คันนี้จะบอกว่านะครับฝาท้ายเนี่ยมีปุ่มสวิตช์เปิดให้และจะบอกว่า หัวนงหัวน็อตต่างๆเนี่ยโครงสร้างเดิมแท้เลยนะครับ เดิมๆนะครับ ซีลเดิมแท้นะครับ สภาพกริปนะครับ เดิมเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ โครงสร้าง body ตัวถังสภาพเดิมนะครับ เดิมแท้สวยๆไฟท้ายของแท้ของเดิมไทยคริโตนะครับ แบรนด์นี้ยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับ คันกลางตรงนี้นะครับ เดิมแท้ไม่มีรอยกระแทกใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยเดิมสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่ายางอะไหล่ไม่ได้เครื่องมืออยู่ครบซีลต่างๆ อยู่เดิมครบสมบูรณ์เลยนะครับ สวยสมบูรณ์น่าใช้ใครหาอยู่นะครับ นี่เดิมแท้แบบนี้เท่านั้นนะครับ ไม่มีทรงสนิมขึ้นรับประกัน warranty ให้เลยนะครับ ไม่สวยไม่เดิมไม่ดี ผมไม่ขายให้แน่นอน ไม่ให้เสียชื่อเสียงแน่นอนนะครับอ่ะให้ดูก่อนนะครับรถไม่ได้มีแค่คันเดียวนะครับ กวาดไปรอบๆเห็นไหมครับ ลูกค้าลูกค้าดูเยอะแยะเลยนะครับ มารับรถปล่อยรถมาซื้อรถกันนะครับ ไม่ขาดสายนะครับ เราเป็นบริษัทใหญ่นะครับ นี่แค่สาขาเดียวนะครับ รถประมาณ ห้าร้อย คันนะครับ บอกเลยแล้วมีทุกข้อยี่ห้อทุกสไตล์นะครับ เดินดูรถไม่ตากแดดมาที่นี่ได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ สภาพเดิมแบบนี้ดูใต้ท้องใต้ท้องนะครับ บอกเลยไม่มีรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะใต้ท้องใต้ท้องเดิมเปี้ยนะครับ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ บอกเลยว่าเป้รีวิวแบบละเอียดนะครับ เสียงใสๆสภาพเดิมเบาะแถวสองด้านหลังนะครับ ตรงนี้นั่งสบายกว้างๆผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เข้าไปนั่งสบายเลย มีจุดยึดเบาะของเด็กให้ด้วย เป็นจุดยึด ไอโซเฟก มีให้ครบนะครับ นี่ สายบงสาย belt มีให้ครบนะครับ มีแล้วก็ใช้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ มี fast charge สองจุดหนึ่ง แอมป์ให้ด้วยตรงกลางนะครับอ่าตัวนี้นะครับ จะได้เป็น fast charge สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ มีมาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นปี ยี่สิบ ตัว All New จะได้เป็นตัวแอร์ด้านหลังนะครับ ก็ต่างกันนะครับ ดีไซน์ต่างกัน คันนี้ปี สิบเก้า นะครับ เซ็นเซอร์ประตูทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ นี่โครงสร้างเดิมแท้ดูได้เลยนะครับ กล้าให้ดูทุกจุดนะครับ ทุกอณูนะครับ อยู่ที่ไหนอยู่ในประเทศไทยซื้อได้หมดนะครับ มีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับ อยู่เหนืออยู่ใต้ออกตกเชียงใหม่เชียงราย นครศรี ทางใต้ก็ได้ทางอีสานก็ดีไปยันตุ่นร้อยองร้อยเอ็ดนครพนมไปได้หมดเลยนะครับ คันนี้มี Smart Entry ให้ด้วยนะครับ Smart Entry ใช้ล็อกรถเปิดรถนะครับ ได้หมดเลยนะครับกุญแจได้มาเป็น keyless key ไข ภายในเป็นสีเบจตัดกับสีดำพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังอย่างดี มีแอร์แบ็กให้ถึง เจ็ด ใบ ซ้ายขวาหน้าหลังหัวโค้งหัวเข่าเสา A เสา B มีให้ครบนะครับ เรื่องความปลอดภัยอัลติสเขาให้มาครบแล้วนะครับ เป็นรถที่สวยน่าใช้ประหยัดน้ำมันราคาถูกนะครับ บอกเลยว่าค่า service ก็ถูกด้วย หัวนงหัวน็อตโครงสร้างเดิมแท้เดิมๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขเดิมแท้เลย ใครได้ไปบอกเลยโคตรคุ้มนะครับ คันนี้ push start ก็มีให้ครบนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับได้นะครับสี่ทิศทางเกียร์นะครับ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed เบรกมือ manual และที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟมีให้ครบเลยนะครับ สวยครบน่าใช้แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะสตาร์ทก็คือเหยียบเบรกกด push start ปุ๊บ อ่า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ น้ำมันอยู่ครึ่งถังนะอ่า ไมล์แสนหกรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ คันนี้บอกเลยว่า ไมล์ไม่ใช่ปัญหาต่อรถนะครับ เพราะว่าคันนี้เข้าศูนย์ตลอดดูแล take care อย่างดีนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับ นี่ อ่า ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีให้ครบ แอร์ปรับได้สี่ระดับความเย็นเลยนะครับ นี่ สวยเดิมดูดีน่าใช้นะครับ ชุดเกียร์นะครับ ตรงนี้จะได้มาเป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ Power มีให้ที่วางแก้ววางกาแฟที่วางแก้ววางของตรงนี้มีให้ครบ นะครับ สวยน่าใช้นะครับ ผมจะบอกว่าเป็นรถที่ดูดีเลยนะครับ รถสวยดูดีเลยนะครับอ่ะจุดต่อไปที่คนดูคือห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูนะครับ ห้องเครื่องคือจุดสำคัญที่ควรดูเลยนะครับ รถสวยๆสักคันนะครับ ต้องดูให้ละเอียดนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจ ผมบอกเลยว่าผมรับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อตัวรถ เล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตีให้เลยว่ารถได้มาตรฐานคุณภาพเกรด A นะครับ รถราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วดูความคุ้มที่ได้ ฝาก็เดิมนะครับ ฉนวนความร้อนอยู่ครบ ซีลเดิมแท้ สภาพเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิม สภาพเดิมนะครับ รถไม่เคยโดนชนนะ ซีลต่างๆเดิม ฝาสติกเกอร์ต่างๆเดิมหมดเลย สวยเดิมดูดีน่าใช้นะครับ ซีลก็เดิมแท้เช่นกันนะครับ นี่เดิมๆนะครับ สภาพกริบเลย สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบนะครับ รถ อัลติส สักคันสวยๆบอกเลยซื้อกับเป้นะครับ เป้เพชรยนต์รถมือสองนะครับ คัดรถสวยให้แล้วนะครับ คานรับแรงต่างๆเนี่ย พาดูทุกจุดทุกอนูนะครับ ดูรถไม่เป็น ดูช่องนี้คุณได้ทั้งความรู้และคุณได้รถสวยไปใช้ด้วยนะครับ รถสวยสักคันจัดให้เลยนะครับ บอกเลยว่าพาดูแบบละเอียดนะครับคานมะน้ำต่างๆเนี่ยเดิมแท้ สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบนะครับ แต่ดังๆทำงานปกตินะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มหมุนนงน็อตไม่มีแกะไม่มีไข คอมแอร์ทำงานปกติ แบตเตอรี่ต่างๆ ผมเช็คให้หมดทุกจุดนะครับ หัวชงหัวโช้คเดิมแท้แบบนี้สวยๆเลย บอกเลยว่าซื้อรถกับเป้นะครับ สบายใจแน่นอน เพราะเป้พาดูทุกจุดทุกอนูนะครับ เรียกว่าไม่สวยไม่เดิมไม่ดี ไม่ขายไม่ได้มาตรฐานเกรด A ไม่ขายให้นะครับ เป้เป็น inspector นะครับ รับตรวจรถด้วยนะ คันละ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าวันนี้ซื้อกับเป้ก็ ฟรีไปเลยนะครับ ฟรีเฉพาะลูกค้าเป้เท่านั้นนะครับ ถ้าไปดูที่อื่นบอกเลย สองพันห้าร้อย นะครับ จ่ายนะครับ ไม่จ่าย ไม่จ่ายก็ไม่ดูให้นะ และคันละนะย้ำว่าคันละด้วยนะครับ ซื้อกับเป้ก็ดูให้ฟรีนะครับ สกรีนให้ลูกค้านะครับ ในรถสวยๆไปใช้นะครับ ผมบอกเลยว่ารถสวยๆวันนี้ก็จัดมาให้แล้ว ใครสนใจอยากได้ทักมา โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด อัลติสสวยๆโฉมไม่ได้เชนปี สิบเก้า ปีใหม่สภาพแบบนี้กริบกริบกริบเกรด A ใครอยากได้ทักมาโทรมาวันนี้เป้ต้องขอตัว เอฟ ซี ทุกท่านลาไปก่อนกับรถ อัลติสสวยๆ คันนี้ด้วยนะครับผม อยากได้รถทักมาโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ P A E underscore D I M O N D ด้านล่างนี้เลยนะครับ บอกเลยว่ารถสวยแบบนี้ผมมีให้เลือกนะครับ ถ้าคันนี้ชอบทักมาโทรมาได้เลย ผมมีให้เลือกมากกว่า หกสิบ คัน ทุกคันมาตรฐานเกรด A นะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมหานครนะครับ อยากดูรถลอง test ได้ลองขับได้ แต่ถ้าลูกค้าผมส่วนใหญ่นะครับ ดูคลิปจบโทรมาจองได้เลยนะครับ ลูกค้าบอกไม่ต้องดูรถผมเชื่อใจเป้นะครับ ก็โทรมาจองกันเท่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วย เอฟ ซี ทุกท่านที่นะครับไว้ใจเป้นะครับ ก็จะรักษามาตรฐานรถสวยคุณภาพเกรด A แบบนี้ไว้นะครับนายรถทักมาโทรมาวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคันหน้าจะเป็นคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ